สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจร้านเจริญประดับยนต์นะคะ มาเย็นอีกแล้ว <laughs> ทั้งวันไม่มีโอกาสได้ไลฟ์เลยนะคะ ไม่ทันสำหรับวันนี้พุธที่ 12 นะคะ กุมภาแน่นอนร้านเปิดทำการปกตินะคะ ก็เดี๋ยวปิดแล้วคุณพี่ 6 โมงเย็นนะคะสำหรับใครที่สนใจสินค้าอะไรก็เดินทางเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะสำหรับเดือนนี้ก็เปิดปกติเลยค่ะ เปิดทุกวันนะคะ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นหน้าร้านเนี่ยจะอยู่ในซอยพหลโยธิน 119 นะคะ ติดกับสนามมวยเนาะจากปากซอยนะคะ เข้าซอยประมาณ 50 เมตรคุณพี่จะเห็นป้ายสีแดงๆอยู่ตรงขวามือเลยนะคะ ก็สำหรับคันนี้พี่ท่านนี้เนี่ยเป็นลูกค้าเก่าก่อนหน้านี้เคยมาติดตั้งชุดกันชนหน้าเต็มแล้วนะคะ แต่ว่าจะเป็น Isuzu D-Max วันนี้ก็นำรถอีกคันนะคะ เข้ามาก็เป็นในส่วนของ REVO นะคะโฉม 2015 ค่ะ ลูกค้าติดใจหน้าเต็มแหละสำหรับใครที่ได้เคยใช้งานมาก่อนนะคุณพี่ก็น่าจะพอทราบในเรื่องของความแข็งแรงนะคะ ยิ่งเป็นรถที่เราเน้นใช้งานนะคะแล้วก็อยากจะได้อะไรที่มันช่วย protect เราด้วยรถเราด้วยนะคะ ก็ตอบโจทย์ได้ดีค่ะ ลูกค้ายังคงเลือกเป็นแบรนด์ LWN นะคะ ตัวนี้ข้อดีก็คืองานเขาเป็นเกรดส่งออก Quality ตัวชิ้นงานเหล็กมีความหนานะคะ ในส่วนของตัวชิ้นงานก็จะมีการชุบนะคะกันสนิม ป้องกันสนิมที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ว่าจริงๆถามว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นไหมเหล็กกับสนิมก็เป็นของคู่กันประมาณหนึ่งอะค่ะ แต่ว่าในส่วนของแบรนด์เองก็ พยายามที่จะป้องกันนะคะ ด้วยการทำ quality คุณภาพนะคะ ให้มันมีโอกาสเกิดสนิมได้น้อยที่สุดนะคะ แบรนด์ LWN ก็จะเป็นงานเกรดส่งออกเนาะถ้าพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ติดตามแบรนด์นี้มาสักพักหนึ่งอาจจะเห็นในเรื่องของ ที่เขานำไปติดตั้งรถที่ต่างประเทศนะคะ เท่าที่หนูเห็นเนี่ยก็คือมีส่งออกในโซนที่เป็นเอเชียบ้านเราก็จะเป็นญี่ปุ่นนะคะที่เห็นเอาไปใช้กับโซนที่มีหิมะคุณพี่ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะค่อนข้างตอบโจทย์ได้ดีทั้งในเรื่องของความแข็งแรงในการลากต่างๆนะคะ หรือ คุณภาพอะถ้าส่งออกญี่ปุ่นมันก็ต้องมีมาตรฐานประมาณหนึ่งอยู่แล้วเนาะไม่งั้นคนญี่ปุ่นไม่น่าจะเลือกนะคะ แล้วก็ชิ้นงานงานออกแบบตรงรุ่น REVO เขาก็จะแยกกันเลย 15 18 20 ขึ้นไปนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งโฉมปัจจุบันก็จะมีในส่วนของชิ้นงานที่เฉพาะรุ่นปีของเขาเลย เพราะว่าหน้ารถไม่เหมือนกัน body ไม่เหมือนกันนะคะกันชนหน้าเต็มเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ก็คือด้วยความที่มันต้องถอดหน้าเดิมออกใช่ไหมคะ ชิ้นงานใหม่ที่ใส่เข้าไป มันก็จะต้องออกแบบให้รับกันกับตัว หน้ารถเดิมด้วยนะคะ รุ่นนี้สามารถใช้เป็นกระจังหน้าตัวเดิมได้นะคะ ก็ไม่ต้องตัดแต่งกระจัง สามารถประกบตัวกันชนเข้าไปแล้วก็ใส่กระจังเดิมได้ด้วย แล้วก็มีในส่วนของงานคิ้วล้อที่ลูกค้าใส่ไปด้วยนะคะ ก็เนื่องจากว่าเป็นรถแบบกึ่งดัมอะเนาะ มันก็จะมีในส่วนของตัวท้ายที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ก็จะใส่ในส่วนของตัวคิ้วล้อเฉพาะคู่หน้านะคะ แล้วก็บริเวณชิ้นงานตรงนี้ค่ะ ของแบรนด์ก็จะมียางรอง protect บริเวณ จุดที่มันเป็นรอยต่อนะคะเผื่อเป็นแรงซับกระทงกระแทกก็จะได้ป้องกันตัวชุดสีเดิมของตัวรถด้วย ในเซตนะคะจะให้มาพร้อมตัวไฟนะเป็นไฟสปอตไลท์เนาะแต่ว่าถ้าใครไม่ได้มีไฟตัดหมอกเดิมนะคะ ต่อได้ 2 แบบคุณพี่จะต่อกับ LED ต่อกับหรี่ก็ได้ แต่ว่าน้องก็จะติดตามไฟหรี่เดิมนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะเพิ่มตัว ระบบไฟแยกสวิตช์ต่างหากนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการต่อแยกสายไฟออกมาอีกทีนึงเนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะคะ ไฟด้านบนเป็นไฟเบรกฮะ ไฟหรี่งงเลยไฟเบรก <laughs> เป็นไฟหรี่เนาะไม่ใช่ไฟเลี้ยวใช่ปะเป็นแค่ไฟหรี่อย่างเดียว แล้วก็ในส่วนของตัวชิ้นงานก็จะให้ตัวห่วงโอเมก้าไปด้วยนะคะ ขนาด 5 หุ่น น้องรองรับฟังก์ชันของงานลากก็คือมีช่องสำหรับใส่ตัวถาดวินช์นั่นเองนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็วัสดุเป็นเหล็กทั้งหมด เวลาติดตั้งแน่นอนเราก็จะถอดหน้าเดิมออก แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวขายึดเข้าไปนะคะ ให้เรียบร้อย แล้วก็ยกกันชนขึ้นไปประกบพูดเหมือนง่ายคุณพี่ <laughs> หนักเหมือนกันนะคะ ประมาณ 50 โลได้เลยสำหรับตัวกันชนหน้าเต็มเนาะแต่แน่นอนยิ่งหนักเหล็กก็หนาคุณพี่ น้ำหนักน้อยเหล็กก็บางนะคะ ก็เป็นไปตาม คุณภาพเป็นไปตามน้ำหนักตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะได้ในเรื่องของความแข็งแรงนะคะ ป้องกัน protect ตัวรถได้ดี แล้วก็เหมาะกับการใช้งานหนักๆต่างๆนะคะ หรือว่าเผื่อเอาไปลากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอบโจทย์ได้ดีในเรื่องของความแข็งแรงและการใช้งานเลยนะสำหรับรุ่นนี้ FB014 นะคะ สินค้าแบรนด์ LWN นั่นเองนะคะ งานออกแบบตรงรุ่นนะคะ ของใครของมัน REVO ไม่ได้หมายความว่าใส่กับ REVO ทุกรุ่นปีได้นะคะ จะซื้อก็ระมัดระวังคุณพี่ยิ่งใครที่แบบ สั่งไปติดเอง สั่งออนไลน์ต่างๆ ก็ recheck นะคะ หรือว่าซื้อมือสองอะไรเงี้ยคุณพี่กันชนจริงๆ ถ้ามันคุณภาพยังดีอยู่ซื้อมือสองก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ว่าที่ร้านปกติจะไม่ได้มีขายแล้วก็ไม่ได้รับซื้อสักเท่าไหร่ เพราะว่าโดยปกติลูกค้าเองหลายๆท่านก็จะมาหาแต่ของมือหนึ่งอะเนาะคุณพี่ คือของเดิมมันเก่าแล้วเขาก็ไม่ได้อยากจะได้ของที่มันแบบเก่าไปใส่ อีกอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นบางทีลูกค้าหลายๆท่านก็จะหาเป็นมือหนึ่งเราก็จะไม่ค่อยได้รับซื้อมือสองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จำหน่ายแต่มือหนึ่งล้วนๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะตัวไฟเนาะเป็น LED ค่ะ เจิดจรัสเลยนะคะ สวยงามแล้วก็ตรงรุ่นของใครของมัน จะเปลี่ยนกระจังด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่ากระจังตัวนี้มันก็รับกันกับตัว กันชนดีแล้วก็ใส่ของเดิมได้ไม่ติดเลยนะคะ เราหลอกกันอีกสักหนึ่งคันแว่วๆว่ามีลูกค้าจองหน้าเต็มเพิ่มมาด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวรอมาอัปเดตแล้วกันนะคุณพี่ถ้าของมาส่งนะคะสำหรับรุ่นนี้แน่นอนว่าสินค้าเป็นงาน pre-order เหมือนกันนะคะ ถ้าใครสนใจใส่กับรถรุ่นไหนก็ทักแชทเข้ามาสอบถามได้ จังหวะดูแล้วชอบจังเลยมีใส่กับรถรุ่นนั้นรุ่นนี้ไหมก็ inbox มาได้นะคะ หรือว่าจะเป็นทางแอปเขียวนะคะ มีแอดด้านหน้าตามด้วย JPY789 ค่ะ ขออนุญาตแจ้ง location อีกสักรอบหนึ่งคุณพี่ location นะคะเผื่อใครติดตามแล้วก็ยังไม่เคยมาแถวนี้มาก่อนนะคะ ลองดูคลิปนี้ก็ได้ค่ะ จะอยู่เส้นถนนพหลโยธินฝั่งขาออกขวามือคือดอนเมืองโทเวนะคะ ถ้าใครมาจากโซนกรุงเทพเนาะ ดินแดงนะคะดอนเมืองจะขึ้นโทเวก็ได้ค่ะแต่ว่าแนะนำลงด่านอนุสรณ์สถานนะคะถ้าเป็นดอนเมืองนี้ไม่น่าจะขึ้นโทเวก็วิ่งเลนคู่ขนานมาได้นะคะแล้วก็กรณีถ้าคุณพี่มาจากโซน เขาเรียกว่าอะไรสะพานใหม่นะคะโซนทางบางเขนทางนู้นน่ะแล้วมาทางเส้นพหลนะคะก็มองป้ายรังสิตเรื่อยๆเลยนะคะแต่ถ้าใครมาจากทางอยุธยาสระบุรีก็วิ่งขาเข้ากรุงเทพมากลับรถก่อนร้านจะอยู่ฝั่งขาออกนะคุณพี่สังเกตนะคะป้ายซอยพหลโยธิน119ก็ใกล้ถึงแหละเลี้ยวซ้ายได้เลยนะคะแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆร้านจะอยู่ขวามือค่ะตอนนี้เปิดทุกวันนะคะเดือนหน้ามีนาคมเดี๋ยวมีวันหยุดนะคุณพี่ 23-25 นะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งเนาะก็สำหรับเดือนนี้กุมภาพันธ์เปิดปกติทุกวันเลยนะคะยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านสำหรับบางรายการนะคะสินค้าเป็นงาน pre-order นะคุณพี่ recheck ดีๆนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวบางท่านถ้ามาค่อนข้างไกลเดี๋ยวเสียเที่ยวเนาะยังไงแนะนำว่าให้เช็คคิวเช็คของก่อนบางอย่างอาจจะต้องสั่งก็จะได้เผื่อเวลาถูกนะคะ คร่าวๆสำหรับคันนี้ค่ะ Toyota REVO นะคะกับโฉม 2015 นะคะกับกันชนหน้าเต็ม FB014 งานแบรนด์ LWN 4x4 นั่นเองค่ะขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะสวัสดีค่ะ